ข้างมาข้างมา
อันนี้แหละ
ข้างมาข้างมา
เก็บใบไม้เก็บใบไม้
อ้า
ผู้น้อยๆนี่แม่ ผู้น้อยๆนี่แม่
เออ
ผู้น้อยๆซอยเรียกดีแท้ผู้น้อยๆนี่
น้อยๆซอยเรียกดี
คุณนะคุณนะ
กวาดออกกวาดออก
สุดสวยหันเปื้อนมาแล้วสุดสวยนี่
คือจัดการแต่ว่า มืดยายโทรหา
โอ้ย
โอ้ยทำไมแอดมินช่วยจังเลย เก่งจังเลย
เมื่อกี้หนูเห็นกบเล็ก
ตรงไหนลูก ร้อนหนูระวังเหล็กนะลูกหนูระวังไอ้เหล็กแบบนี้นะหนูจับไม่ได้เด้อ
เดี๋ยวจิ้ม
จับไม่ได้เด้อแบบนี้ มันจะบาดมือเด้อ นี่เอาเนี่ยเดี๋ยวจับเนี่ยเอาแบบนี้แล้วก็ไปใส่กระสอบกับป้าแอนน่ะ
เออนี่นี่เออเก็บใส่เก็บใส่
ไปไปไปเก่ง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 
เอามาใส่กระสอบลูก
เอาไปใส่กระสอบเลย
เออ
อันพุท
ใส่กระสอบใส่กระสอบเลย
อันนี้อ่ะเนี่ยนี่มาปุ๊บเก็บนี่เราไปใส่ อ้าวเก่งเก่งเก่ง
ยิบยิบเดี๋ยวตอนข้าวลงทอด
นี่นี่นี่ไม่ต้องวิ่งไปลูกอันนี้
มันดึงช่วง
ทิ้งหน้าจอเดี๋ยวแล้วไม่เลย
เอาไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องเดินไกลเอาคุณนะ ไม่ต้องเดินไกล
เอายิงใส่ลูกนั่งยิงใส่แล้วช่วยกันช่วยกัน จะไปเล่นสวนน้ำเนาะ ใครจะไป
ถ้าหนูทำงานเสร็จแล้วหนู
ไปไหน
อยากไปซื้อขนมแล้วหนูอยาก
ได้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 
มีที่ว่ายน้ำด้วยนะ
ฮะ โอเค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 บอกลุงมืดให้พาขับไปเลย เอารถใครไปเอารถใครไป
เอารถลุงมืด
เออรถลุงมืดบ่แน่ใจนะรถลุงมืด
เอารถต้นหนู
เอารถใคร ให้ใครขับ โอเค
ตกลง
ได้เลยเดี๋ยวกูขับ
ใครก็ตกลงมันถูก
โอ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้วินวินทางนี้ทางนี้แล้ว
ตายละ
เจอมันไม่เอามาไปว่า
เบิร์ดจ้า มาเซรี่
ไหนต้องทำอะไรบ้างไหน
เก็บเก็บเก็บ
ใครเป็นผู้รู้งานน่ะคนชุดฟ้าเหรอ
ผมก็ได้อยู่แล้วมาบานอน
ได้เลยเนาะ
คนชุดฟ้าเป็นคนรู้งานใช่ไหมต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ตรงเขาไปเสื้อมานอนเลยบอก
โอ้
ไปด้วย
ไม่ได้ปูเคยได้ไปน้ำเขา
เก็บใบไม้ออก
บ้านเฮาไม่ได้ไม่ได้แน่นะ
กวาดมาเหรอวะ ไม่ได้แบบ ได้ก็ได้ประดับแล้วมันแพง
ไปซื้ออยู่
เราว่าเราขายพวกเขาเรื่องนั้นเลยเราบอก
แต่หลาย
มือเอ็กซ์วานได้สบายเราคุณ
แบตเตอรี่มันแสบพอมันนะ
มันละทบกับ
เขาแบบเอาเสื้อผ้าเข้าไปหน้าเจ้าแล้วเอาออกไปแค่
ทางเหนือไป มันไปไม่ฟ้าไป
ไป
มินมิน
ทั้งลืมวะ เขาไม่ฟ้า
มินเร็วเร็วเรียบทำงานก่อนเดี๋ยวจะพาไป
เดี๋ยวป้าปูพาไปนะ
พอมัน
ไปครับ
เอาเมมเต็ม
เอาไปพานี่ ไม่เก็บที่นี่แบบไหนเก็บเก็บตรงขนาดเนาะ
เล็ก
ไปไอ้เท่าถ้ายังไม่ลึงมันถ้าจะไปคือมันไหน เฮ้ย มันไม่ลึงเท่าไหน บอกมาจ้ะ
น้อย
เมนมาตรงนี้แล้ว เมนมานี่เลย
ระวังมันโดดปุ๊บเด้นินเด้ ตัวนั้นละให้ค่ะ
เออพ้นมันตัวน้อยฮะนั่นแหละ
มันตัวน้อยมันมีไอ้โผล่เดี๋ยวมันจะดิ้นนะแต่ว่ามันขย่ม
เออมันเยอะๆนั่นละฮะฮะคนเลือดละเพมันว่าหมานให้ทุกคน
นี่นะคะวันนี้ก็ เดี๋ยวปรับพื้นที่ปรับนี่ก็เตรียมเทบ้านสองแสบนะคะ
ปลากันยังไม่เพมัน ถ้าเรียนมาพี่พ่อย มันกินด้วย ลองเยี่ยม
เจ้าของเงินมันไปไหน
มือคือ
ก็เฮานี่ละเจ้าของ
โอ้ ไม่ไปกับพี่พลอยเหรอ
ลมเย็นดีจังเลย ลมเย็นไหมนิว
อืม
อะไรเนาะ อะไรเนาะ หาเตรียม เข้าแบบเทคานบ้านสองแสบ
ไปน้ำเย็น น้ำเย็นบอก
หาอุปกรณ์ก่อนนะคะตอนนี
ไปหาอุปกรณ์กันคุณแหละ
้
โอ้โหมา หูไปแล้ว
นี่ก็อยู่ในโฮมอยู่
ฮะ มีไปเอาไม้อันนั้นนะ อย่าเดินไปเย็นมา
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไร
คนปรับดิน
อันนี้คือ เป็นห้องเนาะให้ เลโก้
ขุดไปเจอทองสักเส้นหนึ่งก็ดี แค่เรือ แต่ตรงนู้นน่าจะมีอยู่ ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
โอ้ยไม่เล่นลูกมันจะทิ่มท้อง ไม่เอามันไม่สวย
ไม่เล่นของมีคมลูก
กางเกงมันหลวมบ่เดี๋ยวนี้มันเป็น
ทองยังขาด
เออคนมันจอย
เลย
มันยืดได้อย่างมันน่ะ
แต่ก็หุ่นดีเลยเนาะหายางมานุ่มไปไป
อย่างมันนุ่ม
มันน่ะแม้เลยว่าเอาตัวดีให้ลูกนึงมาให้
เป็นไงกางเกงมันหลวมบ่ กางเกงมันหลวมบ่
อืม
โอ้ย
คนมันผอมไง
อันนอนกับพุบเข่าพุบออกอยู่นอนก็ได้
คนมันผอมมันเลย ใส่กางเกงมันเลยไอ้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้นอนเฮียนอนเฮีย
นอนบ่
นอนพุบเข่าพุบออก
นอน ไม่ได้อันนั้นไม่ได้กระดาษทิชชู่มัน
อ่านเขาบอกแล้วว่าอย่าไปจับทูทีบเห็น
ตะ
เอา
บอกล่ะ
ตะปุเบิ่งนอนนั่นโพเข่าโพออกเนี่ยนะ
จักแม่น เบิ่งโน่นอนค่ะเบิ่ง ปลาสองตัวบักใหญ่ไปตับไปตีมออกแท้
ไม่ได้พา ไม่ได้พาเออมันนั้นจัดการ
มา จากว่ามันสิย่อยกับข้าวสูตรเขา
นะ
โอ้ย
นอนสองตัวเหรอ
เออ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
โหนไปอ้างเบิดสุคนบาดนี้แฟนเพิ่น
อืม
อืม
เจ็บไหมลูก
โอ้ยเพิ่นได้แนวอ้างขนาดเลย
อืม
โอ้ย
บื้อแต่ว่าไม่ร้องนะ
แต่ว่าไม่ร้องนะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเซ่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 
เออ
เบิ่งเมื่อวานเนี่ยค่ะ
เซ่ อุ้ยทำไมเซ่
ยังก็แม่พี่
ฮะ
เด็กกินเผ็ดได้ไหม เด็กกินเผ็ดได้ไหม แล้วผัดให้บัดนี้
จักอีหยังของเพิ่น
อืม